สวัสดีครับท่านผู้ชม สบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะ คลิปนี้ก็มาพ้อกับบ่าวพันธุ์อีกคือเก่าเนาะพี่น้อง คลิปนี้บ่าวพันธุ์ก็มีคลิปของพี่คนหนึ่งมานำเสนอพี่น้องเนาะ ที่เพิ่นเว้าเกี่ยวกับประเทศลาวแล้วก็กัมพูชาแล้วก็ประเทศไทย สามประเทศนี้เนาะ ที่เพิ่นเว้ากะให้ข้อคิดให้แนวคิดเฮา เพื่อตัดสินใจ เพื่อเอาไปปรับปรุงใช้ในชีวิตประจำวันเฮาแบบได้ดีเลยแหละ ในความคิดของบ่าวพันธุ์ว่าเนาะ ก็คือเพิ่นเว้าถึงว่าประเทศลาวในการพึ่งพาจีน โดยการให้จีนมาลงทุนหลายสิ่งหลายอย่าง การขนส่งคมนาคม รวมไปถึงโครงสร้างอิหยังต่างๆ ถนนหนทาง อันนั้นก็แม่นความเพิ่นเนาะ อันนี้คนลาวเฮาต้องยอมรับเนาะพี่น้อง จนเฮ็ดให้เฮาเป็นหนี้เป็นสินเนาะ ประเทศลาวเฮาเป็นหนี้เป็นสิน จนเฮ็ดให้ประเทศเข้าสู่วิกฤตอย่างปัจจุบันนี้เนาะพี่น้อง รวมไปถึงประเทศกัมพูชาก็คือกันเนาะพี่น้อง ก็หวังเพิ่งจีน ทุนจีน เข้าไปลงทุนอิหยังต่างๆ โครงสร้างพื้นฐานอิหยังต่างๆ ก็หวังจีนเบิดเนาะพี่น้อง พี่เพิ่นก็มาเว้าสู่ฟังเนาะพี่น้อง บัดนี้เพิ่นก็เตือนพี่น้องคนไทยคือกันเนาะ เกี่ยวกับการที่เฮาให้โอกาสกับคนจีนนี่ มันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียเนาะพี่น้อง แต่เรื่องประเทศไทยบ่าวพันธุ์สิบ่เว้าเนาะ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพี่น้องคนไทยเพิ่นเว้ากันเอง เพราะว่ามันบ่แม่นหน้าที่ของบ่าวพันธุ์เนาะ บ่าวพันธุ์บ่สามารถสิเว้าได้เนาะพี่น้อง มันเป็นเรื่องของเพิ่น บ่าวพันธุ์ก็สิเว้าถึงประเทศลาวเฮานี่แหละพี่น้อง ก็คือนี่แหละพี่น้อง การที่เฮาเพิ่งพาเขาเจ้าจนเกินไป เกี่ยวกับการที่เฮาพลาดบางสิ่งบางอย่าง ก็คือการที่ผู้นำลาวพลาดนี่คือ การที่วางแผนโครงสร้างพื้นฐานของเศรษฐกิจอยู่ประเทศลาวนี่คือ รัฐบาลวางแผนในระยะยาว ก็คือไปกู้เงินต่างประเทศเข้ามาลงทุน ลงทุนวางแผนระยะยาว อย่างเช่นเขื่อนไฟฟ้า โครงสร้างอิหยังต่างๆ ที่มันต้องอาศัยกำไรในหลายๆ ปีมันจั่งสิเห็นผลอิหยังประมาณนี้ โดยที่เขาเจ้าบ่ได้วางแผนตรงว่า ปกติแล้วคนเฮานี่กะกินมื้อนี้ มื้อนี้ก็ต้องกิน มื้ออื่นก็ต้องกิน ซุมื้อนี้เฮาใช้ชีวิตด้วยการบริโภค เฮาต้องกินต้องใช้ไปซุมื้อซุมื้อ แต่การวางแผนโครงสร้างพัฒนาประเทศ เฮาผัดไปเน้นใส่เอาเงิน ไปกู้เงินมาจำนวนมาก ผัดเอาไปทุ่มใส่โครงการระยะยาว ที่เฮาหวังผลระยะยาวอิหยังประมาณนั้น นั่นคือจุดพลาดของรัฐบาลประเทศลาวเฮาเนาะพี่น้อง ก็ไปฟังคลิปนำกันเลยพี่น้องว่าเพิ่นเว้าแนวใดเนาะ
หลายคนอาจจะทำใจไม่ได้ แต่เราก็ต้องยอมรับความจริง ทุนจีนที่เราเห็นตอนนี้ ประเทศเพื่อนบ้านเราไม่ว่าจะเป็นประเทศลาว ประเทศเขมร เราได้ยินข่าวเราติดตามอยู่ในโลกออนไลน์ เราจะได้ข่าวว่าลาวเองตอนนี้ เขาเหลือเงิน ทุนสำรองแค่1,000 กว่าล้านเหรียญ พอจะสั่งสินค้าเข้าออกได้เงินแค่งวดเดียวเดือนเดียว ลาวไม่มีรายได้แต่ลาวไปกู้หนี้ยืมสินจีนเข้ามาเยอะ แล้วการค้าการขายในลาว ก็ไม่ได้เป็นของคนลาว แต่เป็นของคนจีน คนจีนก็มาทำธุรกิจ ทุนใหญ่ๆทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นธุรกิจค้าขายขายส่งธุรกิจโรงแรมธุรกิจพลังงาน ธุรกิจการขนส่ง ประเทศเขมรก็เช่นกัน เจอจีนเข้าไป คุมทั้งเมืองอย่างศรีหนุวิลเป็นต้น หรืออย่างในพนมเปญตึกรามบ้านช่องเกิดขึ้นมากมาย ล้วนมาจากเงินของคนจีน ประเทศไทยหันมามอง ตอนนี้หันทางซ้ายหันทางขวาหันอยู่ข้างหน้ามองไปตรงๆเราก็เห็นสินค้าจีนทั้งนั้น เราก็ซื้อเสียด้วย มันถูกราคามันถูกกว่าสินค้าที่เราเคยซื้อ พัดลมตัวหนึ่งเคยซื้อราคา 700-800 ต่ำๆเดี๋ยวนี้ตัว200 กว่าบาท เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆโทรทัศน์ทีวีเข้ามา เราซื้อทีวี ยี่ห้อญี่ปุ่น ราคา10,000 กว่าบาท 20,000 แต่พอเป็นยี่ห้อของจีน ราคาเหลือ 8,000 7,000 มันถูกกว่ากันเราก็ซื้อ รถยนต์เห็นไหมฮะลดแล้วลดอีกจากราคารถไฟฟ้าราคาเป็นล้านตอนนี้เหลือคันละ 400,000 กว่า เราชอบเพราะอะไร มันทันสมัยมันไม่ต้องใช้น้ำมันเพราะน้ำมันบ้านเราแพง เมืองจีนก็เลยเข้ามาตั้งโรงงานผลิตรถยนต์ใหญ่โตกันตอนนี้ 7-8 แห่ง รถญี่ปุ่นที่มีฐานการผลิตเป็นทุนไทยบวกกับทุนญี่ปุ่น รถที่ใช้น้ำมันกินน้ำมันตอนนี้สู้ไม่ได้ปิดโรงงานกันเป็นแถวคนงานตกงานกันใหญ่โต ทุเรียนที่เมืองจันทบุรีเจ้าของตอนนี้เจ้าของไร่กลายเป็นคนจีนเข้ามาซื้อเข้ามาเช่า ซื้อไม่ได้เขาก็ใช้วิธีการหานอมินียิ่งรัฐบาลจะเปิดให้มีเช่าได้99 ปีเขาก็สบายกัน เงินเขาเยอะ เขามาทีละคืบเขามาทีละก้าว อะไรล่ะ คอนโดมิเนียม เห็นมีคอมเมนต์บอกว่า จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยคอนโดแต่ละตึกแต่ละตึกขึ้นกันสูงมาเข้าไปปุ๊บติดป้ายภาษาจีนหลาไปหมด มีแต่คนจีนอยู่อาศัย ขนาดตอนนี้ไม่ได้ให้อยู่ 75% แต่เขาก็มาครองอยู่แล้วใช้นอมินีเหมือนกัน สินค้าแบกระดินที่อยู่ตามท้องตลาด ตั้งแต่ไม้จิ้มฟันยาเรือรบตอนนี้ใครลองไปดูใน TikTok ตรงนี้ดูก็ได้อยู่ในแอปอื่นๆก็มีสินค้าที่เราโฆษณาให้อยู่ตอนนี้แต่ละรายการแต่ละรายการราคาถูกๆราคาถูกๆ Made in China ส่งมาจากเมืองจีนเดี๋ยวนี้สินค้าไม่ได้มาจากเมืองจีนแล้วครับ เขาส่งมาอยู่เมืองไทยก่อนแล้วเรามีโกดังใหญ่ๆเก็บเอาไปเยอะแยะสั่งปุ๊บส่งได้ปั๊บ คนจีนค้าขายเองส่งเอง ธุรกิจการท่องเที่ยว คนจีนเข้ามาเที่ยวเราดีใจกันใหญ่โตว่าเขาเข้ามาแล้วเงินจะไหลเข้ามา ที่ไหนได้ เจ้าของโรงแรมที่พักก็เป็นคนจีน เจ้าของทำอาหารร้านอาหารก็คนจีน จะไปเที่ยวดูนู่นดูนี่รถก็เป็นของคนจีน ร้านขายของที่ระลึกก็เป็นของคนจีน ทุกอย่างเป็นของคนจีนหมด เราไม่ได้อะไรเลย นี่แหละคือทุนจีนที่เข้ามาตอนนี้ อีกหลากหลายจิปาถะ เดี๋ยวเราจะเหมือนลาว เดี๋ยวเราจะเหมือนเขมร ไปไปมาคนไทย SME ต่างๆ เราจะอยู่กันไม่ได้ เราจะไปขายใคร ขายก็สู้เขาไม่ได้ เพราะของเรามันแพงกว่าเขา โรงงานก็ถอนตัวไปอยู่เวียดนาม ถอนตัวไปอยู่อินโดนีเซียถามทำไม ของเราต้นทุนเราสู้เขาไม่ได้ ค่าแรงเราแพง วัตถุดิบเราแพง ขณะที่เวียดนามค่าแรงถูก บุคลากรแล้วก็การศึกษาฝีมือทักษะสู้เขาไม่ได้อีก เพราะรัฐบาลไม่ได้เคยส่งเสริมอะไรเลยปัจจุบัน รอบ10 ปีกว่ามาไม่เคยมีอะไรแปลกใหม่ จนเขาบอกว่าโครงสร้างเศรษฐกิจเราเป็นโครงสร้างเก่าๆที่เขาเลิกใช้กันแล้ว ปัจจุบันถ้าจะผลิตออกมาก็ไม่รู้จะขายใครใครจะมาซื้อของมันเก่า เทคโนโลยีไม่ทันสมัย พูดไปพูดมาจีนเอาไปกินหมด เมืองไทยเราตอนนี้ถ้าไม่กลับตัวไม่กลับใจ รัฐบาลยังเป็นอยู่แบบนี้ จะหวังพึ่งเงินดิจิตอล10,000 บาท ไปไหนไม่ได้ละครับ10,000 บาทใช้แป๊บเดียวก็หมด แล้วจะเอาอะไรกันต่อล่ะ เราถูกสอนให้กินปลาที่เขาเอามาแจก ไม่เคยมีใครสอนให้เราตกปลากินเอง จะใช้เหยื่อแบบไหน ใช้เหยื่ออะไรที่ปลามันกิน มันชอบ และปลาตัวใหญ่ๆชอบกิน เราไม่เคยถูกสอน เราเคยตัวการแบมือรับ ผมดร.ชัยอภินันท์ตามกระแสครับ